สวัสดีครับวันนี้อยู่กับการป้องกันไวรัสบนสมาร์ทโฟน Android และ IOS ครับ ผมนายนิวเป็นเกียรติวิทย์ เลขที่ 4
ผมนายพิสุทธิ์ พงษ์เสนา กับการบำรุงรักษาอุปกรณ์พกพา Android นะครับ หนึ่งครับอย่ารอให้แบตเตอรี่หมดแล้วค่อยชาร์จนะครับ สองอัปเดตแอปพลิเคชันอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่าใส่มือถือร่วมกับของอื่นในกระเป๋าครับ อย่าใช้อุปกรณ์จ่ายไฟฟ้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ห้าครับหลีกเลี่ยงการติดตั้งไฟล์ APK ครับ วิธีป้องกันโทรศัพท์ Android จากไวรัสครับหนึ่ง ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร อย่าติดตั้งมันเด็ดขาดครับ Google Play หรือ App Store ที่ไว้วางใจได้เท่านั้นครับ สาม อาสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลต่างๆของแอปพลิเคชันครับ สี่ติดตั้งตัวสแกนไวรัส ไว้อุ่นใจกว่านะครับ
ตอน คุณไม่ได้ใช้ เพียงคุณแตะแช่ไว้เครื่องหมายกากบาทแล้วก็กดออกได้เลยครับ แอปพลิเคชันนั้นก็จะถูกลบออกไปครับ โยนแอปพลิเคชันที่ใช้น้อยลงในกลุ่มโฟลเดอร์เดียวกันครับ <coughs> ลงใน iCloud ครับ อัปเดต iOS ให้เป็นเวอร์ชันใหม่อยู่เสมอครับ อัปเดต อยู่เสมอครับ วิธีการป้องกันไวรัสระบบครับ ต้องติดตั้งโปรแกรม หรือชุดข้อมูลรักษาความปลอดภัย Mac และบน iOS หมั่นอัปเดตและสแกนเครื่องด้วย 2 อย่าดาวน์โหลดแอปหรือเกมจากเว็บ หรือแหล่งดาวน์โหลดที่ไม่น่าเชื่อถือ อย่านำสาย USB มาเชื่อมระหว่างอุปกรณ์ iOS กับคอมพิวเตอร์ที่ไม่รู้จัก 4 ถ้าคุณต้องการชาร์จมือถือจากแหล่งชาร์จสาธารณะ ควรปิดเครื่องก่อน นำมาชาร์จกับสายชาร์จ แก้ปัญหา ข้อผิดพลาดในการอัปเดตและการกู้ คืน iTunes อัปเดต iTunes อัปเดต iOS ของคุณ ตรวจสอบซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ของคุณเติมต่างๆ รีสตาร์ท สวัสดีครับผม ก็ ขอการนำ ถึงแล้ว
ไอ้ขี้ก็นึกว่ามึงไม่ลานะเมื่อกี้ นึกว่ามึงไม่พูดแล้วเมื่อกี้
ไม่พูดที่อะไร
แล้วก็หนึ่งอะ
พูดไปแล้ว
เอ๊ะก็หล่อใครวะเนี่ย ไอ้สุวรรณครับ เขาหล่อคนเนี้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่มันแม็กซ์ใส่สี
สีเทามากเลยในสุด
กลมอะไร
กลม ควายอย่าเถียง